เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาเลขเด่นประจำวันนะคะ 8668 นะคะได้รับโชคกันไปนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 มีเลขมงคลดังนี้นะคะ 14789 สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะช่วงนี้หากมีการลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานมีเกณฑ์ได้กำไรเกินคุ้มนะคะมีโอกาสได้เงินเก่านะคะมีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะในที่การงานหากมีงานสะสมหรือค้างค้างนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการแก้ไขหรือสะสางงานนะคะดังนั้นคนวันอาทิตย์ให้เสริมดวงในการทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์นะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 20145สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะหากช่วงนี้หากคุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของงานหรือการลงทุนนะคะช่วงนี้งดลงทุนหรือให้ใครยืมเงินนะคะมีโอกาสที่จะทุกข์ใจในเรื่องของเงินหรือมีเรื่องทุกข์ใจในเรื่องของการทำงานดังนั้นนะคะหากมีปัญหาค่อยๆแก้ไขใช้สมาธิใช้ความสามารถในเรื่องของการแก้ไขหากมีปัญหาจริงๆให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นการเสริมดวงเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ4ตัวท้ายบัตรประชาชนของคุณก็เป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 12895สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะช่วงนี้หากมีอุปสรรคติดขัดเรื่องการงานแบบไม่คาดคิดมาก่อนคุณสามารถนำข้อมูลหรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ในการตัดสินใจหรือในการแก้ไขปัญหาผู้ใหญ่ยังให้โอกาสนะในการทำงานสำหรับคุณดังนั้นการเสริมดวงให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหรือร่วมสร้างถนนหนทางเป็นการเสริมดวงเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 57219สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะช่วงนี้งดลงทุนกับธุรกิจใหม่ๆที่คุณยังไม่ศึกษาหรือหาความรู้นะคะเพราะว่าคุณมีโอกาสจะถูกหลอกนะคะหรือลงทุนไปแล้วได้ไม่คุ้มเสียควรจะมาคิดปรับปรุงนะคะวางแผนกับธุรกิจเดิมๆหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ในช่วงนี้หรือปรับเปลี่ยนให้มันเป็นในทางที่ดีหากมีปัญหาอยู่สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะให้ทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอดเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดพุธกลางวัน 15628 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการนำมาใช้ในเรื่องของงานที่คุณทำอยู่ หากมีปัญหาค่อยๆแก้ไขไปนะคะ ใช้ความรู้หรือศึกษาวิธีการกลยุทธ์ต่างๆในการมาปรับใช้ในเรื่องของงาน สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงคนพุธกลางคืนให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปสีตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 61938 สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคุณจะพบช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของงานในเรื่องของการลงทุนนะคะหากที่ผ่านมาหากมีปัญหานะคะ คุณได้รับโอกาสใหม่ๆนะคุณสามารถแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาได้ นะดังนั้นในเรื่องของการเสริมดวงของคนวันพฤหัสนะคะ ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำดีกับคนใกล้ตัว เลขสลิปสีตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่ออายุคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้ก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัสสำหรับเลขมงคล 61308สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดมีโอกาสได้จับธุรกิจใหม่ธุรกิจใหญ่เงินก้อนใหญ่เงินก้อนใหม่มีโชคมีลาภนะคะดังนั้นในเรื่องของการเสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำบุญกับแม่ขอพรแม่หรือทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กนะคะเลขสลิปสีตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่ออายุแม่เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 32107สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะที่คุณมีกับงานที่ไม่เคยทำหรือธุรกิจที่ไม่เคยทำแต่คุณก็สามารถที่จะจัดการได้ ดังนั้นการเสริมดวงคนวันเสาร์นะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้อุปกรณ์การเรียนทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ เลขสลิป10ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ2ตัวท้าย2ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 12547สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคนะคะหมอไก่ขอแนะนำนะคะคุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคหรือชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัลทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ